ตัวไว้ นะครับ พวกเขาทหารกับคุยกับทหาร เขมรที่กัน นะครับเขาก็บอกคำนี้แหละ จริงใจต่อกัน นะครับ ก็อย่างก็ว่าตามนั้นอย่าตัวกัน นะครับ ทางรัฐบาลท่านก็เจรจา กันนี่แหละครับ เขาก็มีความพร้อมทุกอย่างสอบแบบไหน สี่ตัวเขาก็พร้อม พอตัวก็พร้อม นะครับมันเผื่อใจไว้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ผลประโยชน์ของประเทศไทยประเทศนั้นเขาก็รู้กัน นะครับเขาก็เตรียมพร้อมให้ดีที่สุดเนาะนะครับ
ครับ ผม ดีใจถือใจ พอใจอย่างยิ่งครับ อายุปานนี้แล้วบ่เคยเห็น แม่ทัพภาคที่สอง เว้าจาถืออกถือใจประชาชน โดยเฉพาะเพิ่นเป็นคนอีสานคนอุดรธานี ใช้ภาษาอีสานสื่อสารกับพี่น้องประชาชน เว้าถึงปัญหา ของ กัมพูชากับประเทศไทยซึ่งมีกรณี พิพาทกันอยู่ในขณะนี้ครับ ก็เป็นที่ พออกพอใจ
เขาก็มีความพร้อมทุกอย่างสอบแบบไหน
ครับ ผมเปิดฟังแล้วฟังอีกตลอดเวลา ยากครับ แม่ทัพภาคที่สองสิมาบอกจาภาษาอีสานบ้านเฮา ผมให้กำลังใจด้วยครับในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มาจากภาคอีสานนำกัน พลโทบุญสินพาดกลาง ขอให้เป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหา ชายแดนระหว่าง กัมพูชากับประเทศไทย ร่วมกับรัฐบาล ให้บรรลุความสำเร็จดังจุดประสงค์ไว้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งด้วยครับท่านแม่ทัพภาคที่สองครับผู้ถือใจ หน้าตาเพิ่นคือ มนแค้นแก่นคูนโอ้ดารานักร้องขวัญใจของคนอีสานแห่งเว้าง่ายครับให้กำลังใจเด้อแม่ทัพกุ้งเอ้ย <laughs>